สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การนำเสนอผลงานนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่พร้อมถ่ายทอดเทคโนโลยีค่ะ และในวันนี้ค่ะเราก็อยู่กับดร.การธิดาวดีสิริศักดิ์นะคะ จากสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ซึ่งอาจารย์นะคะเป็นเจ้าของผลงานอนุสิทธิบัตรถึง 7 ตัวด้วยกันนะคะ อันนี้ยังไม่ครบทั้งหมดที่อาจารย์ทำไว้นะคะ อันนี้เอามาเรียกน้ำย่อยแค่ 7 ตัว เดี๋ยวไล่ฟังทีละตัวนะคะ ตัวแรกนะคะก็คือผงฟักทองโปรตีนสูงและกรรมวิธีการผลิต ต่อด้วยโยเกิร์ต
ค่ะ
น้ำเมล็ดฟักทองผสมผงฟักทองแบบกวนและกรรมวิธีการผลิต โยเกิร์ตน้ำเมล็ดฟักทองผสมผงฟักทองแบบแห้งและกรรมวิธีการผลิต โยเกิร์ตน้ำถั่วขาวผสมกะทิแบบแห้งและกรรมวิธีการผลิต โยเกิร์ตมันม่วงแบบแห้งและกรรมวิธีการผลิต โยเกิร์ตน้ำนมถั่วเหลืองผิวดำแบบคงตัวและกรรมวิธีการผลิต และตัวที่ 7 ค่ะ โยเกิร์ตน้ำนมถั่วเหลืองผิวดำแบบกวนและกรรมวิธีการผลิต เรียกได้ว่าอาจารย์เป็น expert ด้านโยเกิร์ตและฟักทองเลยนะคะอาจารย์ ไหนจะมันม่วงไหนจะกะทิอีกต่างหากค่ะอาจารย์ ในส่วนนี้ค่ะ
ค่ะ
มีถึง 7 ตัวต้องขอให้อาจารย์อธิบายหน่อยค่ะ ว่าทั้ง 7 ตัวเนี่ยมีจุดเด่นยังไง แล้วก็แตกต่างจาก ที่มีอยู่แล้วในท้องตลาดยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะขอแนะนำตัวอีกทีค่ะดร.กันธิดาวดีศิริศักดิ์นะคะนักวิจัย ชำนาญการสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ผลิตภัณฑ์ทั้ง7ตัวของเรานะคะเป็นผลผลิตจากโครงการวิจัยซึ่งเราได้รับทุนมาจากแหล่งต่างๆแล้วก็ได้เป็นผลผลิตทั้งหมดแล้วก็ยื่นจดอนุสิทธิบัตรเพื่อคุ้มครองผลิตภัณฑ์ของเรานะคะโดยแต่ละตัวที่เราขอยื่นไปก็จะมีความโดดเด่นแล้วก็แตกต่างจาก ผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในท้องตลาดแตกต่างกันไปนะคะอย่างเช่นตัวแรกตัวผงฟักทองโปรตีนสูงซึ่งจริงๆแล้วคือเขาเป็นผงฟักทองที่ เสริมโปรตีนจากน้ำนมเมล็ดฟักทองค่ะที่ผ่านการย่อยด้วยเอนไซม์เพราะฉะนั้นตัวผงฟักทองของเราก็จะได้เป็นผงฟักทองโปรตีนสูงซึ่งตัวนี้เราทำตอบโจทย์เพื่อ กลุ่มผู้บริโภคที่ต้องการโปรตีนจากพืชอาหารเป็นกลุ่มอาหารจากพืชนะคะเพื่อที่จะเสริมนอกจากว่าบางคนชอบทานฟักทองแล้วแต่เขาก็อาจจะยังไม่ได้กรดอะมิโนที่ครบถ้วนหรือปริมาณโปรตีนที่ยังไม่ถึงอย่างนี้ค่ะเราก็ทำเป็นรูปแบบผงเพื่อนำไปใช้ได้ง่ายอันนี้ก็จะแตก
อาจารย์ค่ะ
ค่ะ
ฟักทองที่หนูเคยได้ยินมาเขาจะคาร์โบไฮเดรตสูงจริงๆเขาโปรตีนสูงด้วยเหรอคะอาจารย์
ค่ะ คือตัวเนี้ยเราเสริมตัวโปรตีนจากตัวเมล็ดฟักทองค่ะเพราะว่า ตัวเมล็ดฟักทองเขาอะค่ะจะมีโปรตีน ประมาณ 30% แล้วเราเอามาย่อยด้วยเอนไซม์โปรตีเอสแล้วเราก็เสริมเข้าไปในตัวผงฟักทองอีกทีหมายถึงว่ามีสองส่วนค่ะคือส่วนตัวเนื้อฟักทองแล้วก็ตัวเมล็ดฟักทองมันก็เลยกลายเป็นตัวผงฟักทองที่มีโปรตีนจากเมล็ดฟักทองทำให้มีโปรตีนสูงขึ้นมาค่ะ ค่ะ แล้วก็
อันนี้เอาไปชงดื่มหรือว่าอะไรอะคะอาจารย์หรือว่าผสมอาหาร
อันนี้คือ ค่ะเราใช้เป็นส่วนผสมของอาหารได้ตามชอบได้เลยค่ะก็ด้วยความที่เขาอยู่ในรูปแบบผงก็จะเก็บได้ง่ายพกพาได้ง่ายใช้สะดวกก็คือสามารถเอาไปเป็นส่วนประกอบอาหารเพื่อสุขภาพต่างๆได้อย่างเช่น ทำโจ๊กหรือชงดื่มก็ได้แล้วแต่เมนูร้อนเย็นได้หมดค่ะ
กลิ่นฟักทองชัดไหมคะอาจารย์
ค่ะ หอมมากค่ะกลิ่นฟักทอง <laughs> พอดีในกระบวนการที่เราทำแห้งอะค่ะมันทำให้ส่งเสริมกลิ่นของตัวเนื้อฟักทองขึ้นมาคนที่ชอบฟักทองก็จะชอบมากค่ะ ค่ะตัวโยเกิร์ตใช่ไหมคะก็จะเป็น จริงๆแล้วตัวแรกเป็นผงฟักทองนะคะเขาก็จะเป็น ความต่อเนื่องจาก ความสนใจแรกของเราที่เราทำฟักทองเราก็เลยมองว่าในช่วงนั้นนะคะที่เราทำวิจัยมันจะมีกระแสของกลุ่ม plant-based โปรตีนที่กำลังมาแล้วก็เราก็เลยคิดว่าเราจะนำตัวเนี้ยตัวผงฟักทองเราเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในการ พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีฟังก์ชันอื่นได้ไหมก็เลยมองไปถึงกลุ่ม plant-based โยเกิร์ตอะค่ะแล้วเราก็เลยนำตัวเมล็ดฟักน้ำเมล็ดฟักทองอะค่ะมา ใช้เป็น base ในการทำโยเกิร์ตค่ะโยเกิร์ตจากพืชแล้วก็เราผสมตัวเนื้อฟักทองลงไปเพื่อให้มีความเป็นฟักทองอยู่โดยตัวนี้มันก็จะเป็นกลุ่ม non dairy product ค่ะเป็นโยเกิร์ตที่ไม่มีส่วนผสมของนมวัวเลยค่ะเป็นส่วนผสมของจากพืชทั้งหมดค่ะแล้วก็ในกลุ่มของผลิตภัณฑ์ที่เราได้พัฒนานะคะคือเราพัฒนาตัว เราทำ ที่แรกค่ะเราทำเป็นโยเกิร์ตแบบ stir หรือแบบกวนอย่างเงี้ยค่ะเหมือนตักทานเหมือน โยเกิร์ตจากนม
เข้าไป
ค่ะแต่เราทำมาจากพืชทั้งหมดแล้วทีนี้มันก็เลยมี การพัฒนาอีก step หนึ่งในขั้นตอนที่เราดึงนวัตกรรมการทำแห้งแบบเยือกแข็ง เพื่อเอามาใช้กับตัวโยเกิร์ตของเราค่ะ โดยที่เราพัฒนาให้เขาเป็นโยเกิร์ตที่อยู่ในรูปแบบแห้งค่ะโดยใช้เทคโนโลยีการทำแห้งแบบเยือกแข็งหรือ freeze dry technology ค่ะทำให้เราได้โยเกิร์ตแบบแห้งออกมาซึ่งในโครงการนั้นนอกจากตัวโยเกิร์ตจาก ฟักทองผสมเมล็ดฟักทองตัวนั้นนะคะก็จะมีโยเกิร์ตจากมันม่วงแล้วก็โยเกิร์ตถั่วขาวผสมกะทิด้วยในกลุ่มซีรีส์ของโยเกิร์ตแบบแห้งของเราค่ะซึ่งเขาจะมีความแตกต่างจากโยเกิร์ตทั่วไปก็คือตัวกลุ่มโยเกิร์ตแบบแห้งอะค่ะเขาจะสามารถ เก็บที่อุณหภูมิห้องได้ไม่จำเป็นต้องแช่เย็นโดยที่เราสามารถเก็บได้
อืม
1-2 ปีค่ะในสภาวะนี้ค่ะ
เก็บไม่ต้องใส่ในตู้เย็นแถมเก็บได้นาน1-2 ปีแล้วจุลินทรีย์ที่เขาโปรโมทในโยเกิร์ตว่ามันอยู่ได้ยากอะไรอย่างเงี้ยมันจะยังมีอยู่เหรอคะ
มีอยู่ค่ะในกลุ่มของ freeze dried โยเกิร์ตเราเนี่ยตัวแบบแห้งอะค่ะด้วยเทคโนโลยีการทำแห้งแบบเยือกแข็งหรือ freeze dry technology เนี่ยเขาใช้จริงๆแล้วเขาเป็นเทคโนโลยีในการจัดเก็บเชื้อจุลินทรีย์ในสภาวะแห้งและอยู่ได้นานเราก็เลย apply ก็คือดัดแปลงวิธีนี้มาเพื่อใช้เก็บ กักเก็บตัวโปรไบโอติกหรือจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในโยเกิร์ตของเราในผลิตภัณฑ์ของเราได้ค่ะโดยที่คือจริงๆแล้วเขาจะยังมีตัวเชื้อโปรไบโอติกที่ยังมีชีวิตอยู่ตาม ประกาศของกระทรวงสาธารณสุข อยู่อะค่ะ
อาจารย์ค่ะแล้วอ่ะโยเกิร์ตแบบทั่วไปก็เข้าใจเนาะแบบตักทานนิ่มๆและถ้าแบบแห้งที่อาจารย์พัฒนามาสามตัวนี้เนาะ
ค่ะ
การทานจะเป็นยังไงอะคะ จะเก็บเป็นผงเป็นแท่งไอศครีมหรือว่าเป็นแบบว่าโยเกิร์ตแบบนิ่มๆอะคะอาจารย์
ค่ะคือตัวโยเกิร์ตแบบแห้งของเรานี้นะคะด้วยตอนที่ทำก็เราใช้บล็อกหรือใช้โมที่เป็นแบบรูปไอศครีมจริงๆรูปได้ตาม
อ่า นี่เลย
ที่เราชอบใช่ค่ะเหมือนภาพข้างหลัง คือตัวข้างบนก็เป็นโยเกิร์ตฟักทองแบบแห้งนะคะตัวกลางเป็นมันม่วงแล้วก็ตัวข้างล่างเป็นถั่วผสมกะทิค่ะแล้วแต่เราจะขึ้นรูปได้เลยเราชอบรูปโดนัทรูปดาวรูปหัวใจอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดเลยค่ะหรืออยากทำให้เป็นแบบแห้ง แบบผงหรือใส่ซองแล้วชงเอาไว้เทชงหรือกรอกปากทานได้เลยก็ได้ค่ะแล้วแต่ว่าเราจะดีไซน์ว่า Final Product ของเราจะเป็นลักษณะไหนค่ะ
ก็คือถ้าอยากให้รสชาติให้ความรู้สึกเหมือนไอศครีมก็แช่ตู้เย็น แล้วถ้าใครเสียวฟันทานเย็นจัดไม่ได้ก็ไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็ขึ้นรูปได้เป็นทรงแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะคือเขาจะเป็นลักษณะคือไอ้ที่เราทำมามันจะเป็นลักษณะเหมือนไอศครีมดูน่ารักดูแบบเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยด้วยค่ะเพราะจริงๆแล้วกลุ่มเป้าหมายเราอยากส่งเสริมให้ ทุกเพศทุกวัยได้ทานอะไรที่มันแตกต่างแล้วก็ทานง่ายแต่ว่าจริงๆรสเขามันจะเหมือน snack อะค่ะมันจะเป็นแห้งๆเขาจะเป็นอยู่ในรูปแบบแห้งเพราะมันจะเหลือแค่ส่วนที่เป็น solid หรือของแข็งจากส่วนโยเกิร์ตของเราค่ะมันจะ ก็จะลักษณะคล้ายๆเหมือนเราทานขนมผิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วด้วย texture เขาหรือ mouthfeel หลังจากที่เราทานนะคะมันจะอยู่ที่จริงๆขึ้นอยู่กับวัตถุดิบหลักที่เราใช้ด้วยอย่างมันม่วงเขาก็จะละลายในปากได้เคี้ยวได้ง่ายอร่อยหวานหอมอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าฟักทองด้วยความที่เราผสมตัว เนื้อฟักทองด้วยเขาก็จะมีคาร์โบไฮเดรตนิดนึงก็อาจจะมีลักษณะเหมือนขนมผิงมากกว่า
อืมกำลังจะถามเลยว่าแล้วจะแข็งเกินไปไหมอาจารย์ก็บอกแล้วว่าไม่แข็งเกินไปนะคะอย่างมันม่วงละลายในปากได้เลย
ใช่
อาจารย์ค่ะแล้วคำว่าโยเกิร์ตเนอะแต่ของเราไม่ได้ทำมาจากนมเนาะเราเป็นพืช หมดเลยในส่วนนี้มันจะมีความเปรี้ยวเหมือนโยเกิร์ตที่ทำมาจากนมทั่วไปไหมคะอาจารย์
คือของเรานะคะในกลุ่ม plant-based โยเกิร์ตของเรานี่คือเหมือนโยเกิร์ตจากนมวัวทั่วไปเลยค่ะเรามีทั้งคือด้วยกระบวนการเราแตกต่างจากโยเกิร์ตที่มาจากน้ำนมวัวคือเราใช้น้ำนมพืชเรามีกระบวนการผลิตที่เราเตรียมเป็นน้ำนมพืชมาก่อนแล้วก็จะมีกระบวนการหมักผ่านกระบวนการหมักด้วย
อืม
lactic acid bacteria นะคะ เหมือนกันกับโยเกิร์ตทั่วไปค่ะแล้วก็เราก็ยังมีกลุ่มเชื้อโปรไบโอติกที่เราใช้ร่วมกับการหมักของเราด้วยเพราะฉะนั้นโยเกิร์ตที่เราได้มาก็จะมีกลิ่นแล้วก็มีรสเปรี้ยวแล้วก็มีรสหวานนิดๆแล้วแต่ แต่ละสูตรของเราที่ใส่ไปนะคะเราอาจจะทำเป็นหวานน้อยหรือหวานปานกลางหรือหวานมากหน่อยเพื่อขยายฐานผู้บริโภคของเราที่เขาชอบความอร่อยอย่างนี้ค่ะ แล้วก็
อืม
คือเขาเหมือนกันหมดเลยกับโยเกิร์ตจากนมวัวแต่เพียงแต่ว่าเขาจะมีกลิ่นแล้วก็รสที่แตกต่างไปจากนมวัวหน่อยอันนี้คือเขาก็จะเป็นกลิ่นเฉพาะของพืชนั้นๆวัตถุดิบนั้น
ทองกลิ่นมันม่วง
ใช่ใช่
กลิ่นกะทิอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เปรี้ยวเขายังมีอยู่เพราะเราใช้จุลินทรีย์ที่เป็น lactic acid bacteria ซึ่งพอเขาโตแล้วเขาอาจจะสร้างกรดออกมาค่ะพอเขาเจริญเติบโตแล้วเขาจะสร้างกรดแลคติกออกมาซึ่งกรดแลคติกนั้นน่ะจะทำให้เกิด การตกตะกอนของโปรตีนในวัตถุดิบเราก็คือเกิด curd หรือเกิดเป็นเหมือนโยเกิร์ตถ้าเป็นโยเกิร์ตทั่วไปเขาก็จะเกิด curd นะคะที่เขาเรียกว่า curd คือการตกตะกอนของโปรตีนในน้ำนมแต่ตัวเนี้ยมันก็จะเกิดการตกตะกอนของโปรตีนในน้ำนมพืชซึ่งโปรตีนในน้ำนมพืชแต่ละชนิดก็จะมีความแตกต่างกันค่ะมันก็เลยจะทำให้ เขาจะมีลักษณะ texture สัมผัสที่แตกต่างกันไปในแต่ละพืชค่ะ
โอ้อยากรู้ว่าพืชไหน texture รสชาติแบบไหนอย่างนี้ต้องลองนะคะเพราะอาจารย์ยังมีอีกมีโยเกิร์ตน้ำนมถั่วเหลืองผิวดำ
ใช่
มีทั้งแบบคงตัวแล้วก็แบบกวน ถั่วเหลืองถั่วเหลืองเคยรู้จักค่ะ
ค่ะ
เคยเห็นเขามาทำน้ำเต้าหู้แต่ถั่วเหลืองผิวดำคือยังไงคะอาจารย์
คือตัวนี้เป็นถั่วเหลืองผิวดำเนี่ยเราเลือกมาใช้ในโครงการวิจัยเราจากเป็นถั่วเหลืองผิวดำจากโครงการหลวงค่ะ เป็นสายพันธุ์ที่ได้รับการปลูกแล้วก็จำหน่ายจากทางโครงการหลวงแล้วเราเอามาประยุกต์ทำโยเกิร์ตจากพืชเหมือนกันเพราะเราเล็งเห็นว่าตัวผิวของโยเกิร์ตถั่วเหลืองผิวดำอะค่ะเขาจะมีสาร antioxidant สูงซึ่งก็เป็นการเสริมคุณค่าทางโภชนาการของเรา ไปด้วยค่ะแล้วตัวโยเกิร์ตถั่วเหลืองผิวดำเนี่ยเขาจะมี texture ถ้า เนื้อสัมผัสหรือลักษณะเขาอะค่ะถ้าเรานึกถึงเต้าหวยหรือพุดดิ้งอะค่ะโยเกิร์ตเขาจะเป็นในลักษณะนั้นเหมือนที่เราเห็นว่าเราทำเต้าหวยเราทำ เต้าหวยจากน้ำนมถั่วเหลืองเขาก็จะเหมือนกันกับน้ำนมถั่วเหลืองค่ะเพราะเขามีกลุ่มโปรตีนที่คล้ายๆกันซึ่งโยเกิร์ตจากถั่วเหลืองผิวดำเนี่ยตัว Set โยเกิร์ตนะคะหรือโยเกิร์ตตัวคงตัวเขาจะมีลักษณะที่เป็นเด้งดึงเหมือนพุดดิ้งได้ค่ะ จะคล้ายๆกันแต่ว่าถ้าเกิดเป็นจากวัตถุดิบอื่นอย่างเช่นถั่วขาวหรือมันม่วงเขาก็จะเป็น texture อีกแบบหนึ่งผิวเนื้อสัมผัสรสสัมผัสเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ
โหเรียกว่ามีจุดเด่นแล้วก็แตกต่างจากผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดที่หญิงเคยเห็นอย่างแน่นอนนะคะนี่คือเราไม่เคยเห็นมาก่อน แช่โยเกิร์ตอยู่ได้2 ปีแล้วไม่ต้องแช่ตู้เย็นนี่ก็เพิ่งเคยเห็นแล้วค่ะอาจารย์ ถ้าอย่างนั้นต้องถามอาจารย์เหมือนอาจารย์พัฒนาต่อเนื่องมาเป็นซีรีส์เนาะใน7ตัวเนี้ยต้องถามอาจารย์ว่าใช้เวลาพัฒนาแต่ละตัวนานแค่ไหนเริ่มจากตัวไหนก่อนแล้วมาตัวไหนอะค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ คือตัวนี้นะคะจริงๆแล้วเราเริ่มจากเรียงตามที่คุยกับคุณหญิงเลยค่ะว่าเราจากโครงการแรกๆที่เราเริ่มพัฒนาในกลุ่ม plant based food อย่างเงี้ยค่ะเราเริ่มจากตัวผงฟักทองโปรตีนสูงโดยที่จริงๆแล้วในแต่ละตัวเราใช้ระยะเวลา พัฒนาโครงการ1ปีอย่างเช่นตัวแรกก็1ปีอย่างตัวผงฟักทองโปรตีนสูงค่ะแล้วเราก็หลังจากนั้นพอเราปิดโครงการนี้เราได้รับทุนอีกในทุนหนึ่งก็เราพัฒนาตัว ผลิตภัณฑ์ที่ เชิงสร้างสรรค์นวัตกรรมอย่างเงี้ยค่ะใช้เทคโนโลยีทางอาหารเทคโนโลยีชีวภาพทางอาหารมาช่วยเราก็ได้เป็นกลุ่ม freeze dried โยเกิร์ตกับตัวโยเกิร์ตจาก เมล็ดฟักทองด้วยค่ะแล้วก็สุดท้ายตัวสุดท้ายก็ใช้เวลา1ปีเหมือนกันแต่ว่าตัวสุดท้ายก็คือตัวถั่วเหลืองผิวดำตัวนั้นเราได้รับทุนที่พัฒนาในเชิงลึกอะค่ะเราก็จะมีการศึกษาคุณสมบัติด้านฟังก์ชันต่างๆกลุ่มกรดอะมิโนกลุ่มอะไรเขาเรียกว่าอะไรกลุ่มไขมันนะคะที่เป็นส่วนประกอบของโยเกิร์ตของเรารวมถึง ศึกษา เขาเรียกว่า in vitro digestion คือการทดลองย่อยในระบบจำลองของลำไส้ในกระเพาะอาหารแล้วก็บางตัวที่เราทำในโครงการนะคะก็จะมีการศึกษาเกี่ยวกับไมโครไบโอม ดูการจำลองสภาวะว่าถ้าเกิดเขาในตัวโยเกิร์ตนะคะถ้าเราทานเข้าไปแล้ว เขาลงไปถึงในกระเพาะเราเขาจะยังมีชีวิตอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอันนี้มันเป็นการศึกษาเชิงลึกที่
ค่ะ
ทีมวิจัยของเราทำอีกทีหนึ่งอาจจะดูฟังดูอาจจะไกลหน่อยแต่ว่าตัวนี้ก็จะได้เขาก็จะได้มีโปรไฟล์ในส่วนของเขาว่า เขามีประโยชน์ในเชิงสุขภาพอย่างไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีจุลินทรีย์กี่ตัวจุลินทรีย์รุ่นไหนทานแล้วจะผอมได้ไหม เป็นคำถามที่ค้างคาใจมานานค่ะอาจารย์ <laughs> คืออย่างพวกโยเกิร์ตสิ่งที่มีประโยชน์ในโยเกิร์ตก็คือจุลินทรีย์ถ้าเรามีจุลินทรีย์ดีเยอะๆเราจะผอมจริงไหมคะอาจารย์
อันนี้น่าจะไม่ มันพูดว่าจริงเลยไม่ได้อะค่ะคุณหญิงจริงมันต้องดู balance ในการทานอาหารด้วยในการใช้ชีวิตด้วยอะค่ะแต่ว่าไอตัวจริงๆแล้วจุดเด่นของโยเกิร์ตเราจะเคยได้ยินว่าเขามีจุลินทรีย์โปรไบโอติกก็คือเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในระบบทางเดินอาหารของเราเพราะเขาจะช่วยในการดูดซึมช่วยในการย่อย ส่งเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายแล้วก็ช่วยในระบบขับถ่ายได้ดีขึ้นนะคะซึ่งจริงๆแล้วในร่างกายเราก็มีโปรไบโอติกอยู่แล้วในระบบนิเวศของเขาแต่เราทานเสริมเข้าไปเพื่อที่ ให้มันดียิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะคุณหญิงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ช่วยว่า ทานแล้วผอมอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบโยเกิร์ตที่เราทำน้ำตาลสูงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบได้รับน้ำตาลเยอะเกินไปแต่หลักๆอย่างของเราเราก็จะใช้ประมาณ ใช้น้ำตาลให้จำกัดมากที่สุด จริงๆเราในสูตรของเราเราใช้น้ำตาลน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้จริงๆเราใส่ไปเพื่อให้จุลินทรีย์โปรไบโอติกกับตัวจุลินทรีย์กลุ่ม lactic acid bacteria ที่เขาจะบิวให้เกิดโยเกิร์ตของเราเขาเติบโตได้อย่างเงี้ยค่ะเขาเจริญเติบโตได้
เรียกว่าเราใส่แค่พอจุลินทรีย์เติบโต
ค่ะ
ไม่ใส่เยอะเกินไปค่ะ
จะได้อาหารจากตัววัตถุดิบด้วยอะค่ะแต่ซึ่งจริงๆแล้วตัววัตถุดิบที่มันต่างกันไปของพืชแต่ละชนิดแล้วเขาก็จะมีสารอาหารที่ต่างกันด้วยซึ่งบางตัวอย่างฟักทองอย่างเงี้ยค่ะเขาสารอาหารเขาค่อนข้างจะเต็มคุณค่าเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลเยอะหรือใช้ระยะเวลาในการหมักอะน้อยน้อยกว่าตัวอื่นเพราะว่าเขาอุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารในตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วจุลินทรีย์เขาก็เจริญเติบโตได้ดีอาจจะใช้ระยะเวลาในการหมัก สั้นกว่าตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้เรียกว่าในแต่ละตัวที่อาจารย์ดำเนินการวิจัยเนี่ยก็จะมีรายละเอียดแตกต่างกันแล้วแต่ วัตถุดิบที่เราใส่เติมเสริมมูลค่าเสริมคุณภาพไปนะคะอย่างเมื่อสักครู่อะค่ะที่อาจารย์พูดมาแสดงว่าทั้ง7ตัวเนี่ยถ้าลองไล่เรียบเรียงแล้วใช้ระยะเวลาประมาณ3ปีใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ค่ะ
ได้ ใช่ได้7ตัวนี้แล้ว7ตัวนี้ในระยะเวลา3ปีเนี่ยค่ะอาจารย์ค้นคว้าและพัฒนาแน่นอนล่ะว่าได้รับการสนับสนุนจากสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วในส่วนนี้ค่ะยังมีหน่วยงานไหนไหมมาให้การสนับสนุนหรือว่าวิจัยร่วมกับใครอีกไหมอะคะอาจารย์ใน7ตัวนี้ค่ะอาจารย์
ใน7ตัวนี้นะคะ จริงๆมันมาจาก3โครงการวิจัยที่เราได้รับทุนแรกผงฟักทอง โปรตีนสูงกับกลุ่ม plant-based โยเกิร์ตแล้วก็โยเกิร์ตแบบแห้งอะค่ะจะเป็นเราได้รับทุนของสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารของเราที่ส่งเสริมมาให้นักวิจัยได้คิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมา เพื่อตอบโจทย์กับความต้องการของท้องตลาดในช่วงระยะเวลานั้น และอีกอันนึงที่เราได้มาก็คือตัวโยเกิร์ตถั่วเหลืองผิวดำมันเป็นการศึกษาเชิงลึก เราได้ทุนสนับสนุนจากของ สถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือเคอร์ดี้ของเรานะคะคือเป็นกลุ่มของ ทุน Fundamental Fund ก็คือเป็นการศึกษาเชิงลึก ซึ่งตัวนี้เราก็จะเน้นการศึกษาเชิงลึกเพื่อนำผลงานวิจัยไปตีพิมพ์อะค่ะแล้วก็เป็นประโยชน์ในด้านอื่นต่อไปค่ะ
อืแสดงว่าก็ได้รับความร่วมมือนะคะจากหน่วยงานที่อาจารย์สังกัดแล้วก็ อีกหน่วยงานหนึ่งในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยกันนะคะอาจารย์ในส่วนนี้ค่ะเราได้พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์แล้วแล้วมีการทดลองชิมแล้วอันนี้เราพัฒนาในระดับ lab scale หรือว่าจัดจำหน่ายแล้วหรือว่า step ไหนคะอาจารย์ทั้ง7ตัวเนี้ยค่ะ
คือทั้ง7ตัวนี้เขาจะออกมาไล่ๆกันนะคะปีต่อปี3ปี ทีนี้เราโดยปกติแล้วหลังจากที่เรา พัฒนาโครงการเสร็จสิ้นสุดโครงการแล้วอะเราจะยื่นจดอนุสิทธิบัตรก่อนที่เราจะนำโดยปกติแล้วเราชอบนำผลิตภัณฑ์ที่เรา พัฒนาได้ไปประชาสัมพันธ์ตามงานต่างๆตามอย่างเช่นเกษตรแฟร์อย่างเงี้ยค่ะหรืองานแสดงสินค้าหรือนวัตกรรมอาหาร เราก็เลยมีการยื่นเพื่อ คุ้มครองสูตรแล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์ของเรา จริงๆแล้วมันก็เลยยังไม่ได้มีการผลิตเพื่อจำหน่ายค่ะ มันจะเป็นลักษณะที่ว่าเรานำผลผลิตของงานวิจัยของเรา เราไปจดอนุสิทธิบัตรเพื่อคุ้มครอง แล้วก็ นำไป เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ เพื่อให้ผู้ที่สนใจเข้ามา ติดต่อ อาจจะมาติดต่อถ้าเกิดสนใจอาจจะติดต่อเจรจาเพื่อรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะคะได้หรือจริงๆแล้วถ้าเห็นลักษณะว่าเรามีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้ผู้ประกอบการชอบวัตถุดิบอย่างอื่นหรือมีวัตถุดิบในใจก็สามารถเดินเข้ามารับ บริการการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากเราได้อย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเห็นของอาจารย์ก็จะเป็นเมล็ดฟักทองกะทิมันม่วงถั่วเหลืองผิวดำสมมติบ้านเรามีมะกรูด หรือว่ามะเดื่ออะไรอย่างนี้เราปลูกไว้เยอะเต็มสวนเลยอยากให้อาจารย์พัฒนาเป็นโยเกิร์ตก็สามารถทำได้ใช่ไหมคะอาจารย์
แต่ถ้าเป็นมะเดื่อหรือ อะไรนะคะคุณหญิงพูดว่ามะเดื่อกับ
มะกรูด
มะกรูด
<laughs> ก็เปรี้ยวๆนะอาจารย์ เผื่อแบบมันล้นตลาดในช่วงที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมะนาวอะไรอย่างเงี้ยมะละกออะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
อาจจะนำมาทำได้ค่ะแต่เราต้องดูเบสของตัวถ้าเกิดในกลุ่มโยเกิร์ตนะคะด้วยความที่เขา เราต้องเลือกกลุ่มพืชที่เป็นธัญพืชหรือกลุ่มพืชที่เขามีปริมาณโปรตีนหน่อยเพื่อที่เขาจะมาเป็น base อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเราอยาก apply เอามาใช้ทำมะกรูดเราอาจจะมะกรูดเอามา แยกกลิ่นสกัดกลิ่นหรือทำแยมอะไรอย่างเงี้ยร่วมกับผลิตภัณฑ์เราได้แบบฉีกแนวไปได้ค่ะก็จะเป็นลักษณะนี้ ได้
ค่ะอันนี้คือในส่วนองค์ความรู้อาจารย์มีอยู่ก็คือมาคุยกันได้อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่อาจารย์เกริ่นว่าคือผลิตภัณฑ์พวกนี้ผลิตเป็นของจริงให้ชมให้ชิมกันแล้ว โดยเฉพาะท่านใดถ้ามางานเกษตรแฟร์นะคะ จะเห็นโยเกิร์ตของอาจารย์อยู่ในโซนนวัตกรรม
ค่ะ
แต่ว่าพิเศษที่สุดคือยังไม่มีการทำเพื่อจัดจำหน่าย เพราะฉะนั้นถ้าเอกชนฟังอยู่แล้ว โอ้โหเห็นแล้วโยเกิร์ตนี้เราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน โดยเฉพาะโยเกิร์ตที่เก็บได้2ปีแล้วไม่ต้องแช่ตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ย เพิ่งเคยเห็นที่นี่ที่แรก แล้วก็ปัจจุบันเนอะอาจารย์มันจะมีคนแบบแพ้นมวัวหรืออะไรพวกเนี้ย โยเกิร์ตพวกเนี้ยตอบโจทย์มากๆ อย่างถ้าภาคเอกชนเห็นแล้วสนใจมากๆเลยอ่ะ เราอยากจะเป็นเจ้าแรกในการ จัดจำหน่ายโยเกิร์ตในแบรนด์ของเราเองอาจจะเป็นโยเกิร์ตมันม่วงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาสนใจเขาจะทำยังไงได้บ้างคะอาจารย์
ค่ะก็คือถ้าเกิดหลังจากที่ฟังวันนี้นะคะถ้ามีใครสนใจในกลุ่มที่เราแนะนำไปทั้งหมดอย่างในกลุ่ม Freeze Dried โยเกิร์ตหรือโยเกิร์ตแบบแห้งของเรา3ตัวเนี่ยก็สามารถติดต่อทางสลส.เพื่อ รับการเขาเรียกว่าอะไรคะรับการถ่ายทอด
เจรจา
เพื่อขายซื้อขายสิทธิ์กับทาง
ใช่
สลส.กับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้นะคะหรือถ้าเกิดว่าเหมือนที่บอกไปค่ะว่าถ้าเกิดมีวัตถุดิบในใจอยากให้เรา พัฒนาให้เป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้ค่ะก็เข้ามาคุยกันแล้วก็มาติดต่อที่สถาบันค้นคว้าวิทยและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารของเราได้เลยแล้วก็จริงๆแล้ว ถ้าเกิดก่อนหน้านี้ค่ะจะมีผู้ประกอบการที่สนใจ โทรมาติดต่อสอบถามโดยตรงกับทางนักวิจัยหรือผ่านทางสนสด้วยอะค่ะถ้าเกิดว่าเขาอยากชิมในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วก็เราสามารถทำให้แล้วก็นัดชิมนัดคุยนัดเจรจากันเบื้องต้นก่อนก็ได้ค่ะถ้าเกิดสนใจจริงๆก็ค่อยมาสนใจใน3ตัวที่เรามีอยู่แล้วกับตัวอื่นหรือตัวไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้แล้วถ้าเกิดสนใจที่อยากซื้อจริงๆก็ติดต่อสนส
ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้น contact ให้สแกน QR code บอกช่องทางให้เราติดต่อกลับหาคุณนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะนัดเจรจาให้ที่สำคัญอาจารย์ใจกว้างมากเลยอ่ะก่อนจะคุยถ้าอยากจะชิมอยากดูของของเราแบบตัวเป็นๆ ว่าขึ้นรูปแล้วเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงทางสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารยินดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้ ความรู้ได้ข้อมูลได้รู้จักนวัตกรรมผลงานวิจัยใหม่ๆต้องขอขอบพระคุณท่านดร.การธิดาวดีศิริศักดิ์มากค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ค่ะ
ค่ะในส่วนนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมีผลงานนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่พร้อมถ่ายทอดเทคโนโลยีมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้หญิงและอาจารย์ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ